สวัสดีครับไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้ก็มารีวิวกองทุนอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นกองทุนในด้านของสุขภาพกันบ้างนะครับ เป็นกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนเปิดบัวหลวง Global Healthcare นะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่าบัวหลวง Global Healthcare Fund นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ตัวย่อคือ BCARE นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นกองทุนของบัวหลวงกันบ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Healthcare เองเนี่ย เราก็มองว่าทั้งประเทศไทยรวมถึงภาพรวมของโลกเราเนี่ยนะครับ ก็ผู้สูงอายุก็มากขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนโรคระบาดเนี่ยหรือว่าจำนวนไข้หวัดต่างๆเนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ อย่างเช่นโควิด สิบเก้า ที่เพิ่งมาก็เหมือนกันนะครับ มันทำให้เรามองว่าเฮ้ยอาจจะมีแนวโน้มที่โรงพยาบาลหรือว่ากลุ่มเครือที่เป็น healthcare เนี่ยอาจจะมีมูลค่ามากขึ้นหรือเปล่านะครับ ในอนาคตเราก็อาจจะสามารถสะสมตอนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูรายละเอียดของกองทุนเปิดบัวหลวง Global Healthcare กันดีกว่านะครับอ่าโอเคครับ ข้อมูลของตัวหนังสือชี้ชวนนะครับเขาอัปเดตวันที่ สิบเก้า มีนาคมปี หกสาม นะครับ ก็อันนี้เป็นล่าสุดเท่าที่ผมมีนะครับโหลดมาจากหน้าเว็บของบัวหลวงเองเลยนะครับ ก็ราคาครับตัวนี้คือ BCARE นะครับ อย่างที่เราพูดไปนะครับ มีคำเตือนนะครับ กองทุนนี้ลงทุนกระจุกตัวอยู่ในหมวดอุตสาหกรรม Healthcare นะครับ จึงมีความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้มันเลือกเฉพาะ sector เดียวนะครับ ก็คือ Healthcare หรือว่าสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงเยอะกว่ากองทุนรวมแบบหุ้นทั่วๆไปนะครับ โอเค เขาบอกว่ากองทุนรวมเป็นตราสารทุนนะครับ หมายถึงว่ามันคือกองทุนรวมหุ้นนะครับ เป็นแบบรวมกองทุนรวมแบบ feed feeder fund นะครับ หมายความว่าเราเนี่ยลงทุนในตัว BCARE ใช่ไหมครับ แล้ว BCARE เนี่ยไปลงทุนต่อในตัวกองทุนของต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าไส้ในมันเป็นยังไงนะครับ ต่อไปกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรมหรือ Sector Fund นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเนื่องจากมันเลือกมาแค่ sector เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงในเรื่องของกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวด้วยนะครับ อันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ อันสุดท้ายคือเน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศแน่นอนครับ เพราะว่าเราเป็น global นะครับ เราสามารถลงทุนหุ้นทั่วโลกที่เกี่ยวกับ healthcare ได้เลยนะครับ มาดูนโยบายการลงทุนกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าลงทุนในหน่วยของ Wellington Global Healthcare Equity Fund นะครับ เป็นกองทุนหลักนะครับ หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า Master Fund นะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นของ Wellington Global Healthcare นะครับ แล้วก็บอกว่าลงทุนเพียงกองทุนเดียวเท่านั้นนะครับ เฉลี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ็น เอ วี นะครับ หมายความว่าลงต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับ ส่วนที่เหลืออาจพิจารณาลงทุนสินทรัพย์อื่นๆนะครับ พวก Derivative หรือพวก Structure Note นะครับ ก็อาจจะมีเงินสดเงินฝากพันธบัตรบ้างนะครับ พวกนี้ก็เป็นการรักษาสภาพคล่องนะครับของกองทุนเอง ทีนี้เขาบอกว่าตัวเอ่อ Wellington Global Healthcare Equity Fund เนี่ย ตัว Master Fund เนี่ยนะครับ เป็นกองทุนรวมต่างประเทศ บริหารจัดการโดย Wellington Management Company นะครับ มีนโยบายในการลงทุนในบริษัทในอุตสาหกรรม Healthcare ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าตัวเวลลิงตันมันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้กลยุทธ์นะครับเขาบอกว่ากลยุทธ์ของการลงทุนมุ่งหวังผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกองทุนมากกองทุนหลักมากที่สุดนะครับ หมายความว่านะครับ passive management ตรงนี้เขาบอกว่า BCARE นะครับ คาดหวังผลตอบแทนให้เท่ากับตัว Wellington Global Healthcare นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น passive นะครับ ตรงนี้เป็น passive management นะครับ ทีนี้ส่วนกลยุทธ์ของ Master Fund นะครับ หรือตัว Wellington เนี่ยเขาบอกว่ามุ่งหวังลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรม Healthcare เพื่อหาโอกาสในการสร้างผลตอบแทนในระยะยาว ให้ผลประกอบการสูงกว่าดัชนีชี้วัดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น Active นะครับ นี่ Active Management ที่ Wellington นะครับ แล้วส่วนของ BCARE เป็น Passive นะครับ ทีนี้กองทุนรวมนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่อยากจะลงทุนหุ้นนะครับในสินทรัพย์อื่นๆ ต่างประเทศนั่นแหละนะครับ เราอยากจะไปลงหุ้นลงบริษัทในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ต้องเป็นการลงทุนระยะกลางถึงระยะยาวนะครับ ตรงนี้นะ เพราะเขาบอกว่าคาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวได้ดีกว่าพวกตราสารหนี้ทั่วไปนะครับ แล้วก็เน้นกลุ่มที่เป็น healthcare เป็นหลักเลยนะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ต้องการเงินแน่นอนหรือรักษาเงินต้นนะครับ อันนี้เป็นกองทุนรวมหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของคำเตือนกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่ากองทุนนี้มันเป็นการลงทุนแบบกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันจะสูงกว่าคนอื่นเขานะครับ ข้อที่ สอง คือกองทุนนี้ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเวลามันมีเรื่องของบาทอ่อนบาทแข็งนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าตัวนี้เป็นลงทุนเข้าเวลลิงตันผมเข้าใจว่าเป็นของอเมริกานะครับ มันก็จะเป็นหน่วยดอลลาร์สหรัฐนะครับ ยู เอส ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา BCARE รับเงินไทยนักลงทุนไทยเนี่ยเขาจ่ายเงินเป็นเงินไทยใช่ไหมครับ BCARE เนี่ยจะต้องแปลงเงินไปเป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ไปลงทุนในเวลลิงตันนะครับ ก็อันถัดไปนะครับกองทุนนี้เป็นการลงทุนในต่างประเทศนะครับ มีความเสี่ยงในเรื่องเอ่อไม่สามารถนำเงินกลับเข้าประเทศได้ในภาวะที่มันอาจจะมีสงครามมีเรื่องของวิกฤตทางการเงินอะไรต่างๆนะครับ อีกอันนึงน่าสนใจนะครับ ก็คือกรณีที่มีแนวโน้มว่าจะมีการขายคืนหน่วยลงทุนเกินกว่า สอง ใน สาม ของจำนวนหน่วยลงทุนทั้งหมดนะครับ อาจจะพิจารณาปิดกองทุนได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเคสที่เราเจอมาของตราสารหนี้นะครับ ว่ามีคนเทขายเกินกว่าสองในสามนะครับ หรือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีดุลยพินิจในการที่จะปิดกองทุนเพื่อตัดการขาดทุนได้นะครับ แต่ถามจริงนะครับว่าถ้าเกิดคนไม่ได้ panic sell หรือว่าขายแบบไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยมันค่อนข้างยากมากเลยนะครับ ที่กองทุนจะปิดด้วยการที่มันมีคนขาย สองในสามนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆส่วนหนึ่งคือนักลงทุนเองนะครับ ต้องอยากเป็นแบบตื่นตูมครับ เวลามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยต้องวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีก่อนก่อนที่จะเทขายทิ้งทั้งหมดนะครับ บางทีเราเทขายทิ้งทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะทำให้ผลกระทบต่อคนอื่นด้วยต่อภาพรวมของตัวกองทุนเองด้วยมันเสียไปนะครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณากันด้วยนะครับโอเค ภาพในเรื่องของความเสี่ยงของกองทุนรวมนะครับ ตัวนี้เป็นความเสี่ยงแบบ เจ็ด เลยนะครับ เจ็ด เนี่ยคือเสี่ยง สูงนะครับไปค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ ก็เป็นสูงค่อนข้างมากนะครับ เป็นระดับ เจ็ด เลยนะครับ ความเสี่ยงจากการผันผวนนะครับ เรื่องของ เอส ดี ให้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยต้องเรียกว่าเสี่ยงสูงนะครับ เออผมเรียกว่าเสี่ยงค่อนข้างเสี่ยงสูงแล้วนะครับ เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ย ถ้าอย่างพวก Index Fund เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ พวก Risk ที่เท่ากับ หก ใช่ไหม มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ พอ เจ็ด เนี่ยมันจะมาอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เลย ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ ต้องเข้าใจในเรื่องของการลงทุนด้วยนะ การลงทุนกระจุกตัวในผู้ออกตราสารรวมนะครับ อ่า ก็ไม่ได้อยู่ในการกระจุกตัวในผู้ออกตราสารนะครับ แต่ว่าการลงทุนเนี่ยกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยสูงมากนะครับ เพราะว่าเราเน้นเนื่องจากตรงนี้มันเป็น sector นะครับ มันเน้นที่เอ่อ healthcare ใช่ไหมครับ มันก็เลยกระจุกตัวอยู่ที่สูงมากนะครับ อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รวมการการกระจุกตัว รวมประเทศนะครับ มันอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ หมายความว่าเดี๋ยวเราไปดูไส้ในเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นกระจุกตัวอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือทวีปใดทวีปหนึ่งเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้การกระจุกตัวในประเทศเนี่ยมันขึ้นมาถึงที่ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับ หรือว่าการที่เราจะคุ้มครองเงิน ในอัตราการแลกเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ก็บอกเป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนั่นเองนะครับ อ่าสัดส่วนการลงทุนนะครับ ลงทุนในเวลลิงตันล่าสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นโยบายเขาบอกว่าจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ผ่านอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือเป็นสินทรัพย์อื่นๆนะครับ ก็เป็นเงินฝากธนาคารเอาไว้รักษาสภาพคล่องนะครับ ทีนี้ในส่วนของไอ้ตัวนี้ เก้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เวลลิงตันเนี่ยนะ อันนี้ก็มาดูในเรื่องของสัดส่วนการลงทุนกันบ้างนะครับ ว่าในอุตสาหกรรมที่บอกเป็น healthcare เนี่ยเขาไปลงในเอ่อ sector ย่อยอะไรกันบ้างนะครับ ตัวสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็น medical technology นะครับ ก็คือพวกเอ่อเทคโนโลยีการแพทย์นะครับ ก็สัดส่วนเยอะเลย ยี่สิบเจ็ดจุดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่ม Biopharma Mid Cap นะครับ Biopharma เนี่ยเข้าใจว่าเป็นพวกเกี่ยวกับยาหรือว่าเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับเอ่อก็ เป็น mid นะครับ ตัวนี้เป็น mid แล้วก็อีกอันนึงเป็น large เป็น small มันก็จะมีสัดส่วนที่ที่กระจายตัวกันอยู่นะครับเอ่อถ้าไล่สัดส่วนมาอีกอันนึงก็เป็น healthcare service นะครับ ก็พวกโรงพยาบาลนะครับ หรือพวกคลินิกต่างๆ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูภาพรวมแล้วเนี่ยก็เน้นไปด้านทางเทคโนโลยีนะครับ คือถ้าเรามองว่ากลุ่มเทคโนโลยีหรือว่ากลุ่มเวชภัณฑ์กลุ่มยาที่เป็นแบบขนาดกลางเนี่ยจะไปต่อได้ในอนาคตตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ โอเคเอ่อทีนี้ไปดูต่อนะครับ หน่วยลงทุน เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูในตัวเวลลิงตันตรงนี้ให้นะครับ ว่าสัดส่วนภายในเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาดูในส่วนของตัวเวลลิงตันกันแล้วนะครับ ก็ Wellington Global Healthcare Equity Fund นะครับ ก็คือกองทุนหลักหรือ Master Fund ของ BCARE เมื่อกี้นะครับ ก็อัปเดตล่าสุดตรงนี้คือ ยี่สิบเก้า Feb นะครับ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์วันสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่า Wellington เนี่ยนะครับเป็น กองทุนที่เขาใช้คำว่า seek long term นะครับ หมายความว่าพยายามจะสนใจในเรื่องของ total return ในระยะยาวนะครับ วิธีการลงทุนเนี่ยก็เป็นแบบ active manage นะครับ ก็คือตัว active management นั่นเองนะครับ แล้วก็พยายามจะหาการลงทุนในกลุ่มของ healthcare company worldwide นะครับ คือภาพรวมของตลาดโลกเลยนะครับ แล้วก็มองเขาบอกเลยว่าเขามองเป็น long term นะครับ เดี๋ยวในส่วนของ performance เรามาดูกันอีกทีนะครับ ข้างล่างเนี่ยขอไปดูในเรื่องของพวก region distribute นะครับ เรื่องของ sector distribute ว่ามันกระจายตัวอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรบ้างนะครับ กระจายตัวอยู่ใน sector อะไรบ้างนะครับ โอเคมา เริ่มกันที่ตัวเริ่มกันที่ตัว region distribution นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อยู่ในอเมริกาเนี่ยสัก เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เอ่อมันจะคล้ายๆกับพวก global equity fund ของหลายๆเจ้านะครับ ว่าจริงๆเนี่ยพอพูด global เนี่ยคนก็จะคิดว่ามันเฉลี่ยเรื่องของอเมริกายุโรปอะไรเงี้ยกระจายได้ดีนะครับ ว่าสัดส่วนอาจจะเท่าๆกันมั้ง ยี่สิบ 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 เอเชียอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วพอเราเข้ามาดูเนี่ยเราจะเห็นว่าแค่อเมริกากับยุโรปเนี่ยกินเข้าไปนี่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็สัดส่วนอื่นๆก็เป็นญี่ปุ่น emerging market เอเชีย ยกเว้นญี่ปุ่นนะครับ Middle East หรือว่า developed country นะครับ ก็ประเทศพัฒนาต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสัดส่วนที่เยอะเนี่ยต้องพิจารณาไว้ก่อนว่าคืออเมริกากับยุโรปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ชอบที่ไปลงอเมริกายุโรปเยอะตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ทีนี้ในส่วนของ sector นะครับ เมื่อกี้เราพูดไปส่วนหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เรื่องของ medical technology นะครับ biopharma ต่างๆนะครับ ก็สัดส่วนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีการกระจายตัวดีนะครับ ไม่ได้แบบเกาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Top Holding นะครับ ในส่วนของหุ้นที่อยู่ในกองทุนนั้นๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็ใครที่รู้จักไอ้พวกนี้ก็สามารถที่จะไปทำความเข้าใจต่อได้นะครับ ผมจะรู้จักแค่ United Health Group แค่ตัวเดียวเองนะครับ แล้วก็เท่าที่เราเห็นเนี่ย นอกเหนือจากอเมริกาก็มีอังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ นอกนั้น แปด ประเทศ นอกนั้น แปด หุ้นใน แปด ใน สิบ เนี่ยเป็นอเมริกานะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่ามันมันกระจุกตัวเกินไปหรือเปล่าสำหรับอเมริกานะครับสำหรับผมเองผมมองว่าถ้ามันเป็น global จริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะไปลงอเมริกาถึง เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าก็อาจจะเพราะว่าอเมริกาก็เป็นคนที่ผลิตยาเยอะเหมือนกันนะครับ บริษัทใหญ่ๆก็อยู่ที่อเมริกาเยอะมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นรวมผลิตที่อเมริกาเขาเลยจำเป็นต้องไปลงที่อเมริกาเยอะนะครับ ทีนี้ในส่วนของ performance นะครับเราลองดูกันบ้างนะครับว่า ถ้าเทียบกับตัวดัชนีชี้วัดนะครับ ซึ่งดัชนีชี้วัดของเขาเนี่ยเป็นตัว เอ็ม เอส ซี ไอ World Healthcare นะครับ ก็เป็นหุ้นโลกที่เกี่ยวกับตัว Healthcare เหมือนกันนะครับ ก็เท่าที่ผมดูนะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง เดือนนะครับ หนึ่ง มันตรงนี้ชนะตลาดนะครับ เพราะว่าติดลบน้อยกว่านะครับ สาม เดือนติดลบน้อยกว่านะครับ หนึ่ง ปีชนะ benchmark นะครับ แล้วก็ สาม ปีเนี่ยแพ้ benchmark นะครับห้า ปีชนะ benchmark นะครับ สิบ ปีชนะนะครับ แล้วก็ตั้งแต่จัดตั้งมาชนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า โดยสัดส่วนแล้วเนี่ยก็ถ้าถือเกิน ถ้าผมมองงี้นะว่าใครถือเกินน้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม ปีเนี่ยขาดทุนนะครับ แต่ถ้าใครถือมากกว่า สาม ปีขึ้นไปนะครับ ก็กำไรนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับตัวนี้มันคือการเทียบกับดัชนีชี้วัดนะครับ เพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดแพ้ดัชนีชี้วัดแต่ไปซื้อดัชนีชี้วัดเอาดีกว่าไหม ก็ไปซื้อกองทุนที่มันลงทุนในตัวนี้เลยนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ World Healthcare ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะลงตัว BCARE นะครับ หรือ Wellington Global Healthcare เนี่ยก็ สาม ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะเหมาะสม โอเค ก็ดูสัดส่วนแล้วนะครับ ดูข้างล่างนะ ก็ ปี สองพัน ตั้งแต่ สองพันสิบ แล้วกันนะครับ สองพันสิบ เนี่ยก็บวกมาอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เยอะเลย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มีปีที่ติดลบคือลบสิบ นะครับ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ปีติดลบเหมือนกันนะ ขอวงนี้ อ่า ก็จะเห็นได้ว่าเออส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบวกนะครับ แล้วก็มีปีที่ติดลบบ้างนะครับ ก็จะเป็นปีของทางจีนที่มีวิกฤตมั้งเนี่ย สองพันสิบหก เนี่ยมันมีมีเหตุการณ์ที่จีนนะครับ สองพันสิบแปด นี่เอ่อจริงๆไม่แน่ใจว่ามีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับ สองพันสิบแปด นะ แต่ว่าเออเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีมีบางบางปีที่ลงนะครับ แต่ถามว่าลงสัดส่วนน้อยไหมน้อยครับ เพราะว่าปีที่บวกบวกเยอะมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเอ่อผมให้ดูอย่างนี้สีฟ้าเนี่ยมันคือดัชนีชี้วัด benchmark นะครับ แล้วก็ตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันคือตัว healthcare ตัวตัวที่เราลงทุนกันนะครับ จะเห็นได้ว่าปีนี้ชนะนะครับ ปีนี้ถือว่าแพ้นะครับ ปีนี้ชนะ ปีนี้แพ้นะครับ ชนะ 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 แพ้ แพ้ ชนะนะครับ จะเห็นได้ว่าเฮ้ยชนะเนี่ยมากกว่าแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรถ้าเทียบกับเอ่อสิบ ปีย้อนหลังมานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ performance นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูค่าใช้จ่ายกันบ้างนะครับ ว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยเขามีเรียกเก็บอะไรกันบ้างนะครับ ปกติผมไม่ดูก็คือดูรวมค่าใช้จ่ายไปเลยนะครับ ว่าสีน้ำเงินคือเพดานนะครับ คือ maximum นะครับ ส่วนสีเขียวคือเรียกเก็บจริงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเพดานอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เก็บจริงอยู่แค่ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งของเพดานนะครับ ก็ก็ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ผมตีว่า หนึ่งจุดสาม แล้วกันนะ เพราะมัน หนึ่งจุดสองแปด นะครับ ก็ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่เยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเทียบกับพวกดัชนีที่เป็นเอ่อกองทุนที่เป็นดัชนีเนี่ยก็ถือว่าเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าลงทุนได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูค่าธรรมเนียมในเรื่องของการซื้อขายบ้างนะครับ ก็เขาจะบอกว่าค่าธรรมเนียมในการขายเนี่ยเอ่อไม่เรียกเก็บนะครับ หมายความว่าค่าธรรมเนียมในการขายเนี่ยหมายถึงเราซื้อนะครับ โอเค แล้วค่าธรรมเนียมในการเลิกซื้อเนี่ยคือเราขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ว่าถ้าเราขายเนี่ยไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าขั้นต่ำห้าสิบบาทนะครับ ดูว่าอันไหนมากกว่าคิดอันนั้นนะครับ ก็เยอะเลยนะ ขายแล้วคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สมมติว่าเราได้กำไรมาร้อยหนึ่งใช่ไหม เราต้องจ่ายเขาบาทหนึ่งนะครับ สมมติเรากำไรหมื่นหนึ่งเราก็ต้องจ่ายให้เขาเท่าไหร่ ร้อยหนึ่งนะครับ มันก็ก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขายอยู่นะครับ ทีนี้ในเรื่องของอันนี้ผมขอผ่านเลยนะ เพราะว่า performance ผมไปดูที่กอง Master Fund ไปแล้วนะครับ นโยบายการลงทุนบ้างนะครับ นโยบายการจ่ายปันผลบ้างนะครับ นโยบายการจ่ายปันผลเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาไม่จ่ายนะครับ แล้วก็ผู้ดูแลผลประโยชน์คือธนาคารกสิกรไทยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวันทำการซื้อขายนะครับ สามารถทำการซื้อขายได้ทุกวันทำการนะครับแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งนะครับ ถ้าผ่านบัวหลวงแบงกิ้งก็ได้ถึงสี่โมงเย็นนะครับ ก็ขั้นต่ำนะครับห้าร้อยบาท ครั้งครั้งต่อไปที่ต้องจ่ายก็คือห้าร้อยบาทนะครับ ตรงนี้เป็นขั้นต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะซื้อห้าร้อยก็ได้นะครับ พันหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วแต่เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ทีนี้ ในส่วนของระยะเวลาในการรับคืนเงินนะครับ เป็น T บวกห้านะครับ T บวกห้า หมายความว่ามีวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับ เราจะคิดวันนี้เป็นวันที่ T หรือวันที่ทำการขายนะครับ แล้วก็นับวันที่หนึ่ง วันที่สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือ T บวกห้านะครับ วันนี้คือวันที่ได้เงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอห้าวันนะครับ เออ จะต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาขายแล้วต้องรอเงินห้าวันนะครับ มันจะได้ไม่ไม่ไปรีบไม่ไปเร่งหรือไม่ไปตกใจกลัวว่าทำไมเงินหายไปนะครับ ก็เออทีนี้ก็ผมคิดว่าอันนี้น่าจะจะค่อนข้างครบถ้วนนะครับสำหรับตัว BCARE นะครับว่ามันเป็นการลงทุนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นการลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับ Healthcare ทั่วโลกนะครับ โดยที่จริงๆสัดส่วนภายในเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันไปลงทุนในอเมริกา เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในยุโรปอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเอเชีย ญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าเป็นพวก develop country นะครับ อาจจะมีไทยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็ทำให้เราเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ว่าจริงๆเนี่ยมันหนักสัดส่วนไปอยู่ที่อเมริกาเยอะนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบพวก healthcare แล้วก็รับได้กับการที่มันไปลงทุนในอเมริกายุโรปเยอะ สามารถลงทุนกับตัว BCARE ได้นะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าดูจาก performance แล้วค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเทียบกับตัว ตัวค่าธรรมเนียมที่เขาเก็บเรา หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็มองว่าโอเคนะครับ ไม่ได้เลวร้าย แต่ว่าเน้นย้ำนะครับว่าต้องถือยาวเกิน สาม ปีถึงจะคุ้มค่านะครับ ไม่งั้นมันก็แพ้ benchmark เราไปซื้อ benchmark ไม่ดีกว่าหรอนะครับ อย่าลืมคิดตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็ผมว่าอันนี้มันน่าจะช่วยตอบโจทย์นะครับ ว่าสำหรับใครที่กำลังดูกองทุนตัวนี้นะครับ บัวหลวงเอ่อ Global Healthcare นะครับ ว่าจะลงทุนดีไหม ลงทุนตอนนี้หรือตอนไหนดีนะครับ ผมมองว่าวันที่ลงทุนได้ดีที่สุดคือวันนี้นะครับ วันที่เราคิดได้แล้วเราเริ่มลงทุนทันทีนะครับ อย่าไปรอให้รวยนะครับ เพราะว่าถ้ารวยเราคงไม่ต้องมาลงทุนนะครับ หรือว่าถ้ารวยแล้วเนี่ยบอกจะมาลงทุนเนี่ยสุดท้ายรวยแล้วปุ๊บเนี่ยเอาเงินไปใช้อย่างอื่นกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนใน สินทรัพย์ใดๆก็ตามนะครับ ถ้าถามว่าลงทุนเมื่อไหร่คือดี ผมตอบเลยว่าวันนี้หรือวันที่คุณคิดได้นะครับ ว่าต้องเริ่มลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอฝากไว้ด้วยสำหรับตัว BCARE หรือว่าตัวบัวหลวง Global Healthcare Fund นะครับ ก็เป็นหนึ่งกองทุนที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ ตัว สุขภาพหรือตัวโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็น megatrend ที่ว่าเเราพูดถึงกันมานานแล้วว่าสังคมคนแก่มากขึ้นนะครับแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะขึ้นนะครับมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็น megatrend ในอนาคตนะครับเราก็อาจจะฝากชีวิตไว้กับพวกกองทุนพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันไม่ได้ลงทุนแค่ในไทยใช่ไหมไม่ใช่แค่โรงพยาบาลหนึ่ง สอง สาม สี่ในไทยแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงเทคโนโลยีด้วยเราพูดถึงยาด้วยเราพูดถึงโรงพยาบาล service ต่างๆทั่วโลกเลยนะครับก็เป็นการขยายขอบเขตการลงทุนของเราด้วยนะครับแต่ก็อย่าลืมว่ามันเป็นการลงทุนเฉพาะอุตสาหกรรมเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปทำความเข้าใจให้ดีนะครับแล้วก็ทำความรับความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้ไปเลือกกองทุนอื่นๆที่ความเสี่ยงน้อยกว่านี้นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับกองทุน BCARE แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับกองทุนหน้าๆนะครับใครอยากดูอะไรคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Diary การเงินแล้วก็ YouTube Diary การเงินให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปบ๊ายบายครับ